สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมยังอยู่ที่ป่าโคกนะครับผมวันนี้ยอดซับถึงพันแล้วนะครับขอบคุณมากครับแล้ววันนี้ผมก็มาเก็บดอกดินครับมาดูเลยกันครับว่าดอกดินเขาเกิดยังไงนะครับผมมาเลยครับ นี่ครับนี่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 ครับดอกดินนี่หักเอาก่อนหักกรอบขาเขากรอบดีนะครับนี่ นี่ดอกบานๆสวยๆสีม่วงครับเขาให้สารสีม่วงนะครับผม ซึ่ง สรรพคุณเขาก็เบาหวานครับเอาไปชงทำเป็นชาหรือว่าทำกับต้มดื่มเลยก็ได้นะครับเขาจะให้สีม่วงสวยมากท่านผู้ชม ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่เยอะแยะไปหมดเลย ทำเป็นชาหรือทำขนมก็ได้เอาไปทำซึ่งนึ่งข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับจะเป็นสีผสมอาหารสีธรรมชาตินะครับผมที่สำคัญเขา ช่วยแก้โรคเบาหวานด้วยนะครับลดน้ำตาลในเลือดได้ดีโดยไม่เหนื่อยไม่หอบนะครับ นี่ครับใครเป็นเบาหวานควรจะ เก็บไว้ตากแดดไว้นะครับผมบ้านเรามีเยอะครับป่าอีสานบ้านเราเยอะนะครับ ครับดูสิ ซื้อพุทธาท่านผู้ชมเนี่ย ก้านใหญ่ๆสวยๆเนี่ย ใหญ่ๆงามๆครับเนี่ย ครับนี่ เขาเกิดเฉพาะตอนฝนตก ชุบๆนะครับในช่วง ตอนเข้าพรรษาถึงออกพรรษานะครับจะออกดอกเยอะครับเนี่ย โอ้ยดูสิมีแต่ก้านยาวๆท่านผู้ชม สีม่วงนะครับทำเป็นยาเอาไปชงเอาไปต้มอะไรก็ได้นะครับเนี่ย ดูไปเลยครับยาวๆเลยครับเนี่ย ดูสิ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นกาฝักเขาจะเป็นอยู่ในกาฝักไอ้รากต้นไม้นะครับ นี่ดูสิท่านผู้ชม ผมตั้งกล้องนะ โอเคนะครับ ผมเก็บก่อนนะครับผมโอ้ย ยุงคืออะไรครับวะ นี่แหละครับโอ้ได้เห็ดพร้อม ได้เห็ดพร้อมได้เห็ดพร้อมเลยครับผม เยอะมากเลยครับเนี่ย นะครับ นะครับโอ้ย ดินเยอะจังเลย นี่ นะครับนี่สวยไหมอุ้ยเป็นลูกแก่ด้วยเป็นลูกแก่ๆนะครับนี่ ลูกเขาแก่ อุ้ย เนี่ยครับนี่โอ้ หลายมากเยอะมากเลย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยสวยไหมครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยเยอะท่านผู้ชมพาไปดูที่ใหม่เยอะๆนี่แหละครับเนี่ยโอ้ชอบ เสียงกรอบมากท่านผู้ชมกรอบกรอบ เหมือนขนมเลย นี่แหละครับเนี่ย ช่อนึงนะครับเนี่ย นี่ นี่ครับ นี่ครับมึงสอนเนี่ยโอ้ยงามให้ ดู ดู สิ โอ้ยตรงนั้น สวยๆเยอะๆทั้งนั้นเลย พ่อสีขาวสิ เธอ ฟังมีหลายหลายคุณหมอ อุ้ยมาเอาทั้งนอกดูพี่น้องอุ้ย นี่ครับเบิ่งนะครับนี่ ดูสิท่านผู้ชม เยอะมากดูสิ เยอะมากเลยนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับเนี่ย ใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ทักมานะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับ เบอร์โทร 0642941571 ครับ นี่ครับโอ้เยอะมากเลยท่านผู้ชม โอเคก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับดอกดินที่เก็บได้วันนี้ นะครับ พี่ติ๊กกับคุณหมอกำลังเดินมานะครับ นะครับเนี่ย พี่ติ๊กนะครับเนี่ย ร้อนมากเลยท่านผู้ชมร้อนจริงๆครับร้อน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 ครับผม นี่แหละครับนี่ เก็บได้แค่นี้แหละครับ วันนี้นะ นี่แหละครับ มะเกิบครับ ครับนี่ โอ้ย ซ้ำนี่แล้วครับ ก็ได้หลายดอก
โอ้ย หกจ้ะ
เอาอีกค่ะ อีกค่ะ เรื่อยๆ นี่แหละครับนี่
นับได้ปะ เออ เอาไว้มองมาดาดนาง